สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้กำลังเก็บผักป่าลุงในสวนผัก
แม่นจะไปกินกับ
เฮาเดี๋ยวว่ากุกมันเนี่ย
ป่นจิโลอันนี้คือ บ้านเฮาเอิ้นผักแตงนัวพี่น้องแต่ว่าทางพี่น้องเพิ่นเอิ้นทางไทยเนาะเพิ่นเอิ้นผักชูรสหรือว่าผักไซยา แต่บ้านเฮาเอิ้นผักแตงนัว
<laughs> ผักแป้งนัวป่ะเนี่ย
เพิ่นว่าสรรพคุณมัน เอาไปเฮ็ดแทนแป้งนัวก็ได้ว่าซั่นเอาไปตากแห้งแล้วก็ตำใส่แก้วใส่หยังเป็นแป้งนัว
อันนี้ไหน
มันสิกินแล้วอยู่บ่เฮาเนาะ
<laughs>
แล้วบ่ แล้วพี่น้องเขาเอ้ยบ่ผักแป้งนัวพี่น้องเห็นเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะเอฟซี
ผักแป้งนัวก็มีบ่ลุงเอ้ย
เพิ่นคอมเมนต์มา เอาไปตากแห้งว่าซั่น
พัดแต่เกิด อ๋อ
ตากแห้งแล้วก็มาเฮ็ด แป้งนัวแทนแป้งนัวได้
ก้านอ่อนมันน่ะหวานหวาน
แม่น
ลวกนะ
แต่ห้ามกินดิบ
เป็นหยัง
เอาไปใส่ออมออมหอยกะแซ่บเพิ่นว่า
อ๋อหากินดิบบ่ได้เอะ
เออใส่ออมหอย ใส่ออมเอียนใส่ออมปลาดุก ได้แกงยังได้ พอจะบ่ให้กินดิบ
อ๋อกินดิบบ่ได้บ่
มันใส่มันกินบ่ได้เพราะมันยางเนาะ ยางมันลาย
น้องมดเอาว่าอันนี้ก็ใบมันบ่ลุงเอ้ยว่ากุกมันมาแรกๆตั้งแต่พูด
เดี๋ยวคือว่าใบมันบ่
แม่น มันจะคือใบมันเด้
มันอันเดียวกันเนาะ
แม่น
อ่ะพี่น้องมาสิ มาใส่ยี่รอต่อ ได้มาแล้วพ่อได้ครับนี่
ว่าในลวกกินกินกามันหวานหวาน
แม่นว่านนี้กินติดใจที่แท้ปลูกไว้เป็นปีสองปีเลย
หากจะมากิน
นี่ มันก็จะมากิน
ตะกี้เราติดใจใช่
กินแบบติดใจ คนจอยยังไม่ได้กินดอกกัน
กำลังใส่ขี้จิตล่อบ่ลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง บ่มีน้ำล้างดอกเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
น้ำไหลจอกจอกยังกะอย่างข้างใน นี่แต่สิขู่
อือหือ
เอาลงรถหมอข่อยกด
อืมอันนี้คนยังบริเห็นยังเลยบอก
ป้าแต่บ่ลุงอันอันนี้ก็อันเนี้ยหม้อหม้อนี่คือเดือดคักแท้
เออกับพี่ แบ่งเอาเงินไปทำมาก็ได้
มาที่ได้เองดอก
พอละค่ะ ต้องไปยอดปียังใช่ไหมปลูกจ้ะ
แค่ได้ไปปลูกเป็นอยู่
ปลูกไปนอนนี่ ปลูกบ่ยากนะ
เป็นเนาะ มันปลูกติดง่ายก็แล้ว
กุกแป้งนัวนี่ใด
เนาะ
น้องมอดว่าจะเกิดมาก็สิเคยได้ยินกุกแป้งนัวบ่ลุงเอ้ย
เตรียมอาหารแรงอีกแล้ว
ผักเป็น
โคตรโถ
บอกว่ามัน
ลวกผักแป้งนัวบ่ลุงเอ้ย
ดีตามเป็นหัวจะว่าได้อีกนะ
ได้เขาเจ้าว่าประมาณตากแห้งไว้ ตากแห้งไว้แล้วก็มาตำเฮ็ดแทนเป็นนัว
โอ้ยป้าว่าจังได้เกิดมันบน
บานนี้แล้วเฮาสิบ่จนพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ใส่เกลือหน่อยหนึงพี่น้อง
จังได้ จังได้ป้าว่ามันก็บ่ทอดเป็นหัวคือเก่าดอก
แบบแกงบ่ลุงไอ้ลวกผักอะไร
บ่ได้แบบแกงแล้วใส่เกลือซื่อๆ
เอาบ่ใส่พริกพร้อมบ่
แบบแกงก็ต้องใส่รสดีเออแป้งนัวแล้วก็ มักพริกหรือว่าตัวก็ว่าอะไร
ใส่แต่เกลือ
ใส่เกลือซื่อๆให้มันรสชาติ
เค็มจน
แซ่บ แซ่บกว่าเก่าหั่นล่ะ
เป็นผักเกลือผักเป็นนัวแล้วบ่ลุงไอ้บ้านนี้
อืม
ก็คือจิหล่อบ่ลุงไอ้บางคำนี่น้องมดได้บ่ฮอดสิบตัวซ้ำ
กับกินสิโต
กินสิบตัวบ่ฮอดสิบตัวได้กินสิบตัว
ได้เก้าโตครึ่ง
ถือว่ากำไร
กำไรบ่
กำไร
ก็สิได้กินหาโต้ให้เลย
เอา
อืม
แล้วก็เอาโต๊ะครึ่ง
คือลดลงลดลง ไปชมมึงเลยลาอายุเออมีแต่นั่ง
สี่
พอดีรอบร้อยเนาะ
โต๊ะสี่กัน
เออ
ในร้ายอยู่ตัวห่วยเนี่ยคือมีแต่หยาแท้
เป็นร้อย
บ่
ลายน้ำหยานะบ่ลุง
ผู้ได้ยุหยาใส่อะไร
คือละเอาใจ
เคยหลา
โอ้ย
เนี่ยมันไป มันโมโหจะเรียกว่าเขาเอาหยาเสนำ
ตายเมียเอาเลย
โอ้ เพื่อปกปิดที่หล่อให้มันลายบ่
นี่ มันจึงจะลายตื่นกัน
เดี๋ยวพักอย่างเดี๋ยวเอาใบมันมาลวกบ่เมื่อคืนนี่กินเบิ่งผัดแซ่บลุงไอ้หวาน
ก็คือนี่ตัวตัวตัวมันมานำหลังเลยเนาะ
แม่นนะ กินกับมันหวานหวาน
อืม มันกินเต็มที่
เต็มที่บ่
คันบ่พอใจไปลกเอาทางเหงามันเลย
ปลาโถ ลูกลูกมาปลูกบ่
ลกมากิน
เอา
ดับพอดี
กินดิบบ่ได้มันลวกอีกแล้วนะ
กินดิบบ่ได้เพิ่นว่าก็แม่นอยู่ดอกเนาะมันเป็นยาง มันก็น่าสิกินบ่ได้คือว่าหั่นแหละ
บ้านนี้แหละบัดเช้าสวยจะไปกินผักเป็นนัวเนาะ
อืม
บ่เห็นจะจ่อยตึงเลยน้องมดกับบ่ลุงไอ้ตั้งแต่นะบ่
เห็นอยู่เห็นอยู่จอกสีแดงไปทางผู้ใด
เห็น
น้องเชโน่บ่
น้องชโน่ผู้ใดเรียกงัวอยู่นี่เดียวเห็นอยู่
อ้าวถ้าจ่อยถ้าจ่อยก็มีงัวบ่
เออ ป้านี่เลี้ยงงัว
อ๋อ
มันได้เลี้ยวเห็น
<laughs> ถ้าจ่อยไปเลี้ยงงัวบ่ลุงเอ้ย
บ่แม่นว่าเจ้าจ้อยเลี้ยงงัว
ไปใช้หมากน้องดำเลยซะเจอ
ถ้าจ่อยอันใด
เจ้าจ้อยเปลี่ยนไป
ไปเผาแต่น้องดำ
เรียกนี่ใด
บ่า บ่าวขอดบ่อยู่ไปหาบ่าวย่อ
เมื่อกี้ว่าไปเผาบังขอดมันขอดไปอยู่กัน
อ๋อ ไปพอน้องดำ
อืม
น้องดำก็เห็นเมื่อคืนนี่ก็ไปบ่น้องดำอยู่พุ่นน่ะ อยู่งานแจกบ่ลุงเอ้ย
มันทำมาได้
มาบ่
น้องดำนะ
อืม
ไปกับเห็นเขากับผู้เราสันให้ดูนะ ลุงเราบ่หรือไผบ่
อืม
กับน้องดินน้องดินน้องดำ
โอ้ดินกับดำน่าจะปลากันเนาะ
อืมตัวรอคือ
อืม
สุกเลยเฮ้ย
กัน สุกเลยเด้
โอ้ยเอามันสิไปเปื่อย
ไฟมันห่อนแต่ไหน ไปเปื่อยบ่
น้ำพดคักขนาดบ่ลุงเอ้ย
แม่แต่ดอกบริกินนะ
เอาออกเลยพอเลยได้เอาออกเลยมันสี
เอา
กง
เสีย
กงอ่ะ
สื่อมากับของกันแต่ดำดิน
อืม
ตัวยันลวกบ่เปื่อยก็ไปใส่ถัง
เปื่อยสี
เกลือ เอาไปปิ้งมันตอน
เบิ่งได้ปะ บ่สิขัวเฮ็ดก่อนสิคนเฮ็ด มาสลาย
หัวหิ
เอา
ว่าทุกเคยหลาสิขัวเฮ็ดว่าซั่น <laughs> ขัวก็ได้บ่
ขัวเอาได้มันสุกไว
บัดหากหากก็สิเคยเห็นนี่แหละบ่ลุงเอ้ย
คันปิ้งเอานี่อาจสิบ่ได้ถึงมันขันป่น
เคยหลาสิขัวเฮ็ดปวก
มันอาจสิหมด
<laughs>
เนี่ยเฮ็ดอันนี้นะปิ้ง
เฮ็ดก็ยับออกไปไหมมันสิเฮ็ดได้บ่
บุ้ยเอาไปก่อนเลยล้างมันไปแห้ง ปิ้งนะ พวกยาเอาไปกินเลย
อื มันกินบ่ได้เนาะ
ต่อปะลุง
ย่างลีนหมูพี่น้อง อันนี้สิขัวเฮ็ดป่นบางที่ก็บ่ได้ป่น
เฮ็ดหยังกินขัวกิน
บางที่ก็สุกแล้วก็หมด
<laughs>
อันนี้คือย่างหมูเนาะ
ขัวเคยลาว่าขัวปะลุงเอ้ยขัวเฮ็ดปวกถ้าจะได้ยินว่าขัวเฮ็ดปวกปะลุงเอ้ย
เอาเคยตลอดนะขัวป่นแซ่บเออ
จะนะ ขัวเอาบ่
ขัวเอา
ได้สูตรแล้วปะลุงเอ้ยเสือมาเฮ็ดสู่น้องเยี่ยมกินขนาดได้สูตรแล้ว
อืม แม่มันง่ายกว่าปิ้งในปิ้งเพื่อมันจะสุก เบิ่ง
<laughs> ขัวเอาปะลุงเอ้ย
ขัวโอ้ยน้ำแห้งแม่นสุกโลดคันใส่น้ำหน่อยแห้งสุกไว
ขัวอันใด ขัวอันใด
บ่ใส่น้ำแห้งสุกไว
ไหม <laughs> กำลังปิ้งดะลิลิ้นงูลิ้นหมูปะลุงเอ้ย
แม่นพี่น้องลิ้นหมูเนาะ
แม่นแต่ตอนนี้เฮาน่ะหิวข้าวแล้วตอนนี้
ย่างลิ้นหมู อยู่เขาแล้ว
เพราะว่าเคยกินข้าวแต่หัวแลง
กินก่อนแล้วแหละ
<laughs>
เขาเต็มติ๊บอยู่
เขาจะจิ้มกินก่อนแล้วบ่เออกินข้าวซื่อๆ
กินหน่อยจังแล้วจะมันมีหยังทอดปลาซิวเลย
<laughs> ปลาตัวทอดปลาซิวทอดทอดปลาซิวฉ่ำบ่ได้ทอดบ่รู้ไงบ่มีรสชาติเลย
มันบ่เสียเนาะ
แม่นจางจาง
พระเจ้าบ่ได้ใส่หยังดีมันบำรุงเด็กน้อย
มันลึกหน่อยบ่
มันบ่แม่นให้ผู้ใหญ่กิน
อ้าว
ให้คนท้องกินอย่างเดียว
อ๋อ
คนท้องให้กินตัวเดียว
<laughs> คนบ่ท้องกินบ่ได้บ่รู้ไงบ่ <laughs>
เป็นแต่แซ่บเนาะอย่างลิ้นหมู
แม่น หัก หยาบเด้ จักหยาบ
อ่า กรุบๆนะ กรุบๆ มันมาอยู่ได้จังไดเนาะ
ปลาโต สีดำได้อึ่งบ่ลุงเอ้ย
โอ้ยอึ่งมันถือขนองเด้แต่เก่ามันหลาย
อืม
ปีนี้ฝนตกบนยินเสียงห้องเลยไป
ปีนี้ได้กินอึ่งอยู่บ่เนาะปีนี้นะ
ไปบ่เลย
โอ้บ่ได้กินได้เฮาได้สองของบ่
ปีนี้ได้
เออ
แม่นเนาะ
จับมอนคือหยังเจ้าก็ไปเลยเนาะ ไปหน่อยหนึ่ง เออ ตัวบ่ได้ไปจับบ่ครับ
หึ
ตัวบ่ได้ไปจับ
บ่ได้ไปบ่ลุงเอ้ย
ไปจับในพายป่านี่แหละ
หลายบ่อึ่งนะ
ได้สองของ
ปลาตัวสองของ
ลงหัวลงนองมาแล้วเด้
อืม
เพราะว่าอึ่งนี่ส่วนหลายเขาลงมาหาลัดเอาแต่ใต้อึ่งนะเขาจะปลาแหยงลงไปเลยบ่ลุงเอ้ยไปลาดโต่งเอา
ยามนี้มันก็ลงหัว แม่
ปีนี้ได้กินอึ่งอยู่บ่ลืมแล้วบ่ลุงเอ้ยแต่หึงเลย
ไปเดินเดินชีเดินหาเพื่อ
แม่นตั้งแต่บ่ทันออกหน้าซ้ำเนาะ
แม่น ขนมน้ำหน้าแล้วมืดอึ่งแล้ว
แม่นปีนี้ก็บ่ได้กินแมงอูดบ่ลุงเอ้ยบ่ได้ไปยิง
คือว่าไปหา
บ่ได้ไปยิงแมงอูดน่ะหลายหลาย ไปหาหน่อไม้น่ะตะปูตะปูดอยู่
บ่เฮ็ดอันบ่ไปหาเอาหมองเขาเอาหยังไปโกเอาในหูมัน
จักเขาเอาหยังไปเกาะ
จะเอาอ่ะ
หวายบ่
เอาไว้
อืม
เออ
เห็นเขาไปเฮ็ดป้าโตไปตักเขา
บ่เคยไปจักเทื่อเขานั่นได้หลายหลายเลย
รับไว้
เออ เขาว่าน้ำมันบ่
มันมีน้ำมันเด้มันก็ติดขึ้นมาเขาเจ้าอ่ะ
อืม เออ คันขุดนี่บ่เทิงเลยเนาะป้าเนาะ
โอ้
ฮู้บ่ฮู้รากก็เลิกดึก มันมีแต่เงาไม้
มันอยู่ในดินทรายปะลุงเอ้ยแม่นมีแต่ดินทรายอันนี้ยัดลงไปหรอบ่ แล้วก็
เขาเจ้าก็
อันแย่ลงไปตามหูมันน่ะ
แย่ลงไปตามฮูมันแล้วก็กอขึ้นมาโลดนางมันน่ะ
ได้หรอบ่
ได้โลด
เออ
เฮาอยากไปแต่มันบ่ฮู้จักมันบ่บ่ฮู้จักฮู้มัน
บ่เคยไปจักเทื่อปะลุงอะเห็นแต่เขาเจ้าไปได้แต่
เป็นภาษาจ้างเห็ด
นั่นแล้วเห็นเขาเจ้าไปแล้ว เห็นเขาว่าฟันนี่
อืม
เออ
บ่เคยไปหาจักเทื่อ
หักเด้อว่ะ แซ่บได้เนาะนางมันเนาะป้า
มันมัน
เจ๊
เออแซ่บก็โตมันอีกแล้วมันมันแล้วมันยังเป็นน้ำนมเด้
แม่นยังเป็นน้ำนุ่มอยู่ปะลุงเอ้ยมะขุอะ
ไปเยี่ยงมากกับขัวลงมันอย่างแซ่เขาเจ้าว่า
เออไปเยี่ยงมาข้อยก็เคยไปเยี่ยงอยู่ได้เยี่ยงอันนั้นนะ
มันยังบ่แก่บ่เวลาไปเยื่องมัน
ยังเป็นตัวสีฟ้าสีหยังอยู่เลย
เออมันมันยังเป็นนางมันเลยมันก็ลอก
บางเทื่อก็กำลังออก
นางมันอ่อนๆน่ะเด้ฮะเยี่ยงมากแล้วเขาขัวลง
คราบเนาะ
จับเบิ่งอ่อนนี่แหละอยู่บัด บัดตื่นมือเช้าประมาณตีสองตีสามนี่แก่แล้วมีปีกแล้ววงปีกแข็งบ่แล้วโตนะ
เออมันปรุงปีมันบ่แซ่เขาเจ้าว่า
แม่น
แต่บ่เคยไปเยื่องจักเทื่อเยื่องบ่เป็น ถ้าแม่นหมอต้นอยู่ยังว่าชวนหมอต้นไปเยื่อง
ฮอด
อืม
นี่หมอต้นก็อยู่
วังนี้ก็ฮอดฮอดวังอันนั้น
แถวหน้าโตสิลายอยู่แล้วเนาะแถวอันห้วย
หลายหักทั้งแถวนาโบหลายกว่า
เออ
ทั้งนาโบน่ะไปยิงได้เทื่อละ สาม สามสิบ สี่สิบพุ่นน่ะไปยิงนะ
โอ้คันไปยิงหลายๆบัดนี้แสดงว่าหลายเนาะ
หลายถึงโอ้ยน่ะ
ไปหานางมันนี่ซ้ำสิม่วน
แม่นแต่คุมื้อนี่นะ
ขวดนิดมันแซ่เขาเจ้าว่า
เขาบ่ค่อยไปหาดอกคุมื้อนี่
อืม
เพราะว่าเด็กน้อยเขาก็ติดลิ้นในช่วงนี้
ตีเกม
สำเฮารุ่นรุ่นเฮารุ่นนั้นเขาติดเกมไปลงไง
เนาะ
แม่นติดเกมแล้ว
ไว้ผู้ใหญ่เนาะ
บ่ได้ค่อยหาอยู่หากิน
สบาย
สบาย
นะคงกลุ่ม
<laughs> คือแต่กี้นะตั้งแต่น้องมาตั้งแต่น้อยนะ บ่ได้อยู่บ่ได้เซาหายิงกับปิดกับปอม
อืมเดี๋ยวนี้นะ
หาเขียดยามแลงนะ
เดี๋ยวนี้น้องมอนใหญ่เลยกระป้อมกับไปเลย
อย่าแล้วก็บางเทื่อจนบ่ได้กินกับปอม พอบ่ได้ไปหาไปลงไงแต่กี้น่ะดู
เดี๋ยวนี้เด้
ก็บ่ได้ค่อยดูปานใด
เออแต่ยังดูอยู่เนาะ
แม่น
แต่บ่ค่อยมันได้
แม่น <laughs> ฮอดนี่น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝาก
อืมยังใช้ได้อยู่ครับ ล่าเลยบ่ปะลุง
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
นะ
ช่องน้องมอสแหน่เด้อปะลุง
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะส่องน้องมอสพี่น้องไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
สบายดี